ต้อนรับเข้าสู่รายการถามเถื่อนนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับ
แฮร์ริสคณะครุศาสตร์จุฬานะครับชั้นปีที่3
โอเค งั้นขอถามนิดนึงค่ะแฮร์ริส เรียนจบครุมาจำเป็นจะต้องเป็นครูเท่านั้นไหม
จริงๆไม่จำเป็นเลยครับผมก็ใครที่อยากจะเป็น
ยังไง
ไปสายอื่นเนาะก็คือสามารถที่จะได้ทักษะจากครุศาสตร์เนาะแต่ถ้า for those ใครที่อยากจะเรียนหรืออยากจะเป็นครูจริงๆครับพี่เต้ยก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ที่จุฬาเขามีเครือข่ายและ
อืม
connection กับสายครูเยอะมากอืม
อ่ะงั้นถามนิดนึง เธอคิดว่าเธอจบไปเธอจะเป็นครูปะ
ไม่
อ่ะแล้วจะไปทำอะไร
<laughs> น่าจะไปสาย management ครับผมหรือว่าการ
สายบริหารอ่า
บริหารการจัดการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ไป intern เนาะกับบริษัทหนึ่งเนาะเกี่ยวกับด้านเซลล์ด้าน
อ่า
professional อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบรู้สึกว่าชอบพูดคุยชอบคิดในด้านแบบธุรกิจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ชอบ งั้นถามนิดนึงว่าการเรียนครุถือว่าไม่มีประโยชน์ไหมถ้าจะพูดว่าจะไปสาย management เงี้ย
อุ้ยไม่ได้จริงๆแล้วครุศาสตร์เขาจะมี skill บางอย่างที่เฉพาะครุเช่น empathy
เออ
การฟังลูกค้าเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะครุศาสตร์เราต้องฟังเด็กเราต้องฟัง
เออ เออ แล้วมันก็เป็น skill ที่ได้ใช้ร่วมกันถูกไหมถ้าใครอยากให้รายการถามเถื่อนไป
ใช่